Be ขยายหน่อยค่ะครูได้เดี๋ยวลุงขยายให้ นี่ดูนะ นี่นี่นี่ใหญ่ยัง ขยายแล้วยัง <laughs> โอเค เรียบร้อยจบพอ
เดี๋ยวก่อนคุณลุง
เอายังเหรอทำความเข้าใจก่อนนะ เคยอธิบายไปแล้วเดี๋ยวอธิบายให้อีกทีคำกริยาในภาษาอังกฤษมันจะมีอยู่ 2 แบบ คือกริยาที่เป็นกริยาจริงๆ กริยาทำหน้าที่หลักๆ กับกริยาที่เป็นกริยาช่วย กลุ่มที่เป็นกริยาช่วย ยกตัวอย่างเช่น will can may must should เซตพวกนี้มันจะตามด้วยกริยาที่มันไม่ผัน ห้ามผันทั้งสิ้น ทีนี้มาดูคำว่า be ก่อนคำว่า be ที่ว่าแปลว่าเป็นอยู่คือ ตอนมันไม่ผันเนี่ยมันคือคำว่า be ผันไปเป็นช่องหนึ่งมันจะเป็น is am are เวลาเราจะใช้จะเป็น will เป็นกริยาช่วยที่เป็นกลุ่มที่ต้องตามด้วยกริยาไม่ผัน เพราะฉะนั้นพี่โอ๊ต will is ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า will บังคับตามว่าต้องเป็นกริยาไม่ผัน ต้องกลายเป็น will อะไร
B ครับ
will be will are ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า will ต้องตามด้วยกริยาที่มันไม่
ไม่ผัน
เพราะฉะนั้นกริยาไม่ผันคือ will อะไร
will be ครับ
will am ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไม
มันต้องตามด้วยกริยา
กริยาไม่
ไม่ผัน
ผัน เพราะฉะนั้นต้องเป็น will อะไรครับ
will be ครับ
will be เขาจะเป็น he
He will be.
หล่อนจะเป็น
She will be.
มันจะเป็น
It will be.
คุณจะเป็น
You will be.
พวกเราจะเป็น
We will be.
เข้าใจหรือยังครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วพิมพ์มาว่าเข้าใจแล้ว ใครยังไม่เข้าใจกลับไปวนดูซ้ำใหม่ ใครอยากให้สอนเรื่องอะไรอีกพิมพ์มาบอกไว้ แล้วเดี๋ยวลุงทำคลิปอธิบายให้เพิ่มเติม จริง ๆ แล้วคุณลุงสอนให้ในนี้หมดแล้วนะ กริยาไม่ผันกริยาผันแยกยังไง ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ใช้ตอนไหน สอนหมดแล้วในหนังสือเล่มนี้นะ ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากสนับสนุนโดยการซื้อหนังสือไปเรียนเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ Shopee ที่อาจารย์ใส่ไว้ให้ในวิดีโอได้เลยครับผมถูกเล่มไหมเนี่ยถูกเล่มแล้วนะครับ